รายการเราได้ไปเยี่ยมเยือนถึงประเทศรัสเซียนะคะ ซึ่งเป็นเหมืองแร่ที่น้อยคนนักที่จะได้เข้าไปนะคะ ไปถึงแหล่งผลิตรวมไปถึงโรงแต่งแร่ด้วยนะคะ แร่นี้ค่ะมีชื่อว่า Chrysotile นะคะ ซึ่งหลายคนนั้นอาจจะไม่ค่อยคุ้นหู เป็นแร่ที่ใช้ทำกระเบื้องมุงหลังคาค่ะ และตอนนี้นะคะก็มีกระแสออกมาบางกระแสบอกว่าแร่นี้อาจจะทำให้เราเป็นมะเร็งได้ จะเป็นอย่างไรนะคะ ก็ไปติดตามชมกันจากรายงานพิเศษนี้ค่ะ กับคุณธนชนันท์สุขสุคนค่ะ เชิญค่ะ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่เหมืองแร่ Chrysotile ค่ะ ที่นี่ผลิตแร่ Chrysotile ส่งออกไป 24 ประเทศทั่วโลก รวมถึงไทยด้วยที่ใช้เป็นส่วนประกอบในการผลิตกระเบื้องมุงหลังคา ตอนนี้เรามาเยือนถึงถิ่นค่ะ นอกจากเราจะมาเยี่ยมชมกระบวนการผลิตแล้ว เรายังจะมาหาคำตอบเกี่ยวเรื่องความปลอดภัยของแร่ชนิดนี้ด้วยค่ะ นี่คือเหมืองแร่ Chrysotile ที่ใหญ่ที่สุดของโลกอยู่ทางทิศใต้ของเทือกเขาอูรานติดกับเมืองยาสนีสหพันธรัฐรัสเซีย เป็นของบริษัทโอเรนเบิร์กมิเนอรัลซึ่งเราได้มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมชม หากจะพูดถึงแร่ Chrysotile หลายคนอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นัก แต่ถ้าจะพูดว่ามันเป็นใยหินธรรมชาติที่อยู่ในรูปแบบของเส้นใยมีคุณสมบัติทนทานต่อแรงดึงและมีความยืดหยุ่นไม่ไหม้ไฟ ปัจจุบันมี2กลุ่มคือแร่ใยหินแอมฟิโบและแร่ใยหินไครโซไทล์โดยกลุ่มแอมฟิโบนั้นเป็นกลุ่มที่ก่อให้เกิดโรคมะเร็งเยื่อหุ้มปอดหรือโรคทางหลอดลมปอด แร่ใยหินไครโซไทล์นั้นเมื่อผ่านกระบวนการแต่งแร่แล้ว 90% จะถูกนำมาใช้อุตสาหกรรมทำเป็นกระเบื้องมุงหลังคาท่อส่งน้ำวัสดุก่อสร้างและอีก 10% ที่เหลือถูกใช้ในด้านอื่นๆ เมืองแร่ใยหินไครโซไทล์แห่งนี้มีปริมาณการผลิตประมาณ 500,000 ตันต่อปี ปัจจุบันส่งออกไปยัง 24 ประเทศทั่วโลก อาทิจีน อินโดนีเซีย อินเดีย เวียดนาม และไทย เป็นแร่ที่มีคุณภาพสูง ราคาถูก จึงเหมาะสำหรับเป็นส่วนประกอบในการผลิตกระเบื้องมุงหลังคา เพราะใยหินช่วยสร้างความทนทานและทนแดดทนฝน ก่อนหน้านี้เคยมีกระแสการต่อต้านนำเข้าแร่ชนิดนี้ในหลายประเทศ เนื่องจากมีบางหน่วยงานและ NGO บางกลุ่ม ออกมาระบุว่าเศษผงของกระเบื้องที่หลุดล่อนออกมานั้นทำให้ประชาชนผู้ใช้กระเบื้องที่มีส่วนผสมของแร่ไครโซไทล์อาจเป็นมะเร็งได้ และมีหลายประเทศหยุดใช้กระเบื้องที่ทำจากแร่ใยหินดังกล่าว ยกเว้นบางประเทศที่ยังใช้ผลิตผ้าเบรกและคลัตช์รวมทั้งท่อ PVC ขนาดใหญ่เพราะต้องการความทนทานสูง คำกล่าวหาที่ว่าแร่ไครโซไทล์อันตรายจริงหรือได้เกิดเวทีโต้แย้งกันในหลายประเทศ และก็ได้มีการชี้แจงจากมิสเตอร์อันเดรกรอมผู้อำนวยการโรงงานโอเรนเบิร์กมิเนอรัลร่วมด้วยนายกเทศมนตรีเมืองยาสนีนักวิทยาศาสตร์การแพทย์และประธานสหภาพแรงงานพันธมิตรไครโซไทล์สากลที่หาข้อมูลและข้อเท็จจริงระบุว่า แร่ Chrysotile นั้นอยู่ในกลุ่มแร่ที่มีความปลอดภัย ที่สุดศาลโลกก็ได้มีการตัดสินแล้วว่าแร่ใยหินไครโซไทล์ไม่ใช่สาเหตุก่อให้เกิดโรคมะเร็ง และทางด้านรัฐบาลรัสเซียก็มีจุดยืน และสนับสนุนให้มีการใช้แร่ชนิดนี้ เพราะเป็นแหล่งที่ผลิตได้มากที่สุด ในประเทศไทยเองก็มีการนำเข้าแร่ไครโซไทล์กว่า 32,000 ตันต่อปี ซึ่งการใช้แร่ชนิดนี้เป็นส่วนผสมในกระเบื้อง ก็จะช่วยทำให้กระเบื้องมีความแข็งแรง และมีอายุการใช้งานนานถึง 30-50 ปี ข้อดีในเชิงธุรกิจคือต้นทุนต่ำ สามารถขายได้ในราคาถูก อยู่ที่แผ่นละประมาณ 25-30 บาท ซึ่งหากมีการห้ามนำเข้าแร่ชนิดนี้ และเปลี่ยนไปใช้วัสดุอื่นๆทดแทน ราคากระเบื้องต่อแผ่นก็จะขยับเพิ่มขึ้นกว่า 3 เท่าตัว
ประเทศรัสเซียนะครับเป็นประเทศที่ผลิตแร่ใยหิน Chrysotile ใหญ่ที่สุดในโลก ก่อนหน้านี้เนี่ยเราใช้แร่ใยหินไครโซไทล์จากประเทศแคนาดากับบราซิลซะส่วนใหญ่นะครับ แต่เนื่องจากการขยายตัวของประเทศ ในเอเชีย แล้วก็ในประเทศบราซิลเขาเองเนี่ยทำให้การใช้การส่งออกของเขาเนี่ยน้อยลงนะครับ เราจึงมีความจำเป็นต้องมา พึ่งแร่ Chrysotile จากทางรัสเซียมากขึ้น ตัวมันเองเนี่ย ถูกกว่าสารทดแทนอยู่แล้วนะครับ แล้วตัวมันเองก็ สามารถอยู่คงทนมีอายุการใช้งานนานชั่วลูกชั่วหลานนะครับทำให้เป็นการลดภาระของประชาชนในการใช้สินค้าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนหลังคาบ่อยๆซึ่งได้พิสูจน์มาแล้วว่า ได้สามารถใช้ต่อได้โดยไม่ก่อให้เกิดโรคนะครับ
สำหรับเหมืองแร่ไครโซไทล์ที่เมืองยาสนีแห่งนี้ ทางโอเรนเบิร์กมิเนอรัลเปิดเผยว่า นอกจากการผลิตเหมืองในปัจจุบันแล้ว ยังมีอีก 11 หลุมที่สามารถผลิตได้อีกถึง 150 ปี ซึ่งหากแต่ละประเทศมีการนำเข้าแร่ไครโซไทล์มาใช้ในภาคอุตสาหกรรม นอกจากจะช่วยลดต้นทุนทางด้านเศรษฐกิจแล้ว ผู้บริโภคในภาคครัวเรือน และภาคธุรกิจยังจะได้รับประโยชน์จากการใช้แร่ไครโซไทล์ด้วย เราก็ได้รับคำตอบแล้วนะคะว่าแร่ไครโซไทล์ไม่ได้เป็นอันตรายต่อมนุษย์แต่อย่างใดอีกทั้งช่วยลดต้นทุนการผลิตให้แต่ละประเทศที่นำเข้าด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีความคงทนยาวนานมากกว่า 30 ปีถึง 50 ปี ชินกิจแสงล่าถ่ายภาพ ธนชนันท์สุขสุคน TNN24 รายงานจากเมืองยาสนีสหพันธรัฐรัสเซียค่ะ
ก็สรุปได้แล้วว่าแร่
ค่ะ
Chrysotile นั้นไม่เป็นอันตรายปลอดภัยจริงๆนะคะไปทำข่าวถึงรัสเซียเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะปลอดภัยนะคะ ถูก